ไม่ได้พบกันนานเลยนะครับ เราก็มา ดูเกี่ยวเรื่องของการใช้โปรแกรมอัปเดตของ e-filing ของกรมสรรพากรนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะพัฒนาอยู่ในเวอร์ชัน1.1.2 นะครับ ก็คิดว่าน่าจะอยู่ มีความเสถียรภาพมากพอสมควรนะครับ เพราะหลายๆคนก็คงได้เข้าไปอัปเดตเรื่องราวตัวนี้แล้ว แล้วก็ได้ทดลองใช้แล้วนะครับ แต่บางคนนะครับยังไม่ได้ลองใช้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีตรงที่ว่าเราก็จะได้มา ทำการนะครับ ทดลองร่วมกัน นะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าตัวคอมพิวเตอร์ของเราเป็นคอมพิวเตอร์ Windows กี่บิตนะครับ กี่บิตเรารู้ได้ยังไงส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์สมัยใหม่เนี่ยก็จะเป็น 64 บิตนะครับ แต่ถ้าเป็นสมัยเก่าเราอาจจะลง Windows 32 บิตหรืออะไรพวกนี้ แล้วรู้ได้ยังไงว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือว่าเราเข้าไปที่นะครับ ตรง My PC ของเราแล้วคลิกขวาเข้า Property นะครับ เราก็จะดูตรงตัว Windows ได้ว่า โอเค ตอนนี้เป็น Windows กี่บิตนะครับ ก็อย่างตัวนี้ผมลงเป็น Windows Pro นะครับ OS นะครับ 64 บิตนะครับ System ตัวนี้ อันนี้คืออย่างแรกที่เราจะต้อง รู้นะครับ ก็คือว่า คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย เป็นกี่บิตนะครับ ถ้ามันเป็น 32 บิตก็โหลดให้มันตรงกับตัวโปรแกรมที่เราต้องใช้นะครับ อย่างผม4 บิตผมก็กด นะครับ โหลด ตัว 32 บิตขึ้นมา 64 บิตขึ้นมานะครับ ปึ๊บนะครับ เราก็รอมันสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อให้ตัวระบบนั้นน่ะ โหลดตัวโปรแกรมลงมาในเครื่องนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตั้งนะครับ ตัวโปรแกรมกัน โหลดเสร็จแล้วเราก็ติดตั้งตัวโปรแกรมนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งก็ไม่น่าจะยากอะไรนะครับ เราก็ I agree นะครับ ก็คือยอมรับเงื่อนไขต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือจะ ติดตั้งแบบทุกคนหรือว่าเฉพาะเครื่องที่ใช้นะครับ ผมก็ใช้ทุกคนนะครับ มันก็จะบอกว่าการใช้สิทธิ์โปรแกรมอะไรต่างๆ เราก็ ยอมรับไป แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นจุดที่เราจะติดตั้งตัวโปรแกรมนะครับ ว่ามันจะอยู่ได้ที่นะครับ โปรแกรมไฟล์ RDP นะครับ แล้วก็ install ลงไป ก็เดี๋ยวรอมันติดตั้งก่อนสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าคนที่เคยใช้ ตัวโปรแกรมตัวนี้ก็คงจะชำนาญนะครับว่าการ Import ตัว ไฟล์จากแหล่งบันทึกบัญชีนะครับจากโปรแกรม Express หรือเราจะ rekey ด้วยการใช้ Manual Key นะครับแต่ก็ลองดูว่าตัวโปรแกรมตัวใหม่มันใช้อะไรกว่าเดิมตรงไหนนะครับ และมี Error ที่มีความเป็นไปได้ตรงไหนบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับตัวโปรแกรมตัวเก่านะครับเราก็จะมีเรื่องของการต้องไป config ในฝั่งของ ระบบมันนิดนึงนะครับในกรณีที่มันไม่สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยเราต้องเป็นเขาเรียกว่าเป็น admin user นะครับก็คือถ้าเกิดใครไม่ได้เลือกแอดมินไว้นะครับในตัวโปรแกรมตัวเก่าเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่สามารถบันทึกนะครับไฟล์ลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้นะครับไม่สามารถสร้างไฟล์ลงไปได้ ก็เลยจะต้อง config ตัว โปรแกรมนั้นนะให้มันเป็นแอดมินนะครับเพื่อให้มีสิทธิ์ต่างๆนะครับในเครื่องได้อย่างสมบูรณ์ ตอนนี้ก็รอมันลงโปรแกรมก็สักพักหนึ่งอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็มันก็บอกว่ารันเลยไหมนะครับแล้วก็โอเค กดรันขึ้นมา ปึ๊บมาแล้ว โปรแกรม ใบแนบ30ก็ในยื่นรวมสามารถดาวน์โหลดได้40ก็เหมือนกัน ต้องการเริ่มต้นหรือแนะนำการใช้งานผมเริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับ อันนี้บันทึกแบบหรือโอนย้ายข้อมูลนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลว่าถ้าเกิดเราจะโอนย้ายข้อมูลจากตัวโปรแกรมที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับขั้นตอนคืออะไรนะครับเลือกแบบเสร็จยื่นนำไฟล์เข้านะครับสรุปภาษีนะครับอันนี้ก็คือในกรณีที่เราจะยื่นแบบโอนย้ายข้อมูลนะครับอย่างเนี้ย1 2 3 5 3นะครับ แล้วเราก็เพิ่มเข้าไปได้ ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นตัว353นะครับก็คือ3บุคคลนะครับ53ก็คือนิติบุคคล พอเราเลือกเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ ที่เราต้องทำก็คือใส่เลขผู้เสียภาษีนะครับ ใส่สาขานะครับ แล้วก็เลือกไฟล์นะครับ ที่เราจะโอนย้ายนะครับ ก็เหมือนเดิม ยื่นปีภาษีมาตราไหนนะครับ มีค่าข้อมูลเท่าไหร่ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องทั่วไปนะครับ ที่เราเคยใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะใช้เป็นแบบบันทึกข้อมูลนะครับ บันทึกข้อมูลเนี่ย ตัวนี้ก็เลือกยื่นแบบนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกนะครับ อย่างเช่นผมเข้าภงด3ปุ๊บนะครับ เราก็ใส่เลขผู้เสียภาษี ลงไปนะครับ ใส่สาขานะครับ แล้วก็ยื่นแบบของเดือนไหนนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีสาขานะครับ โปรแกรมก็จะกำหนดมาให้เราเข้าไปเลือกนะครับ ก็เป็นมาตรา3แต่ละศาสตร์นะครับ หรือว่าเป็นมาตรา50นะครับ วงเล็บ3 4 5แล้วเราก็เริ่มเพิ่มนะครับ เพิ่มก็จากเลขผู้เสียภาษีก่อน ปึ๊บ แต่ตัวนี้ก็ ผมก็จะทดลองดูว่าถ้าเรา ใช้นะครับ ขึ้นมันจะขึ้นเลขผู้เสียภาษีให้ผมเลยไหมนะครับ อันนี้คือบริษัทผมนะครับ เปิดเป็นบริษัทที่ปรึกษา เกี่ยวเรื่องบัญชีภาษีทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ ระบบมาตรฐาน นะครับ อ๋อ กดวางไม่ได้ โอเคนะครับ Copy วางได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ สรรพากรก็ยังไม่ พัฒนาอยู่นะครับ ก็คือว่าการเชื่อมโยงนะครับ เลขผู้เสียภาษีนะครับ กับ ที่อยู่ชื่อต่างๆเนี่ย คือถ้าเชื่อมโยงได้เนี่ยจะเจ๋งมากเลยครับ อาจจะเชื่อมเฉพาะ ผู้เสียภาษีที่เป็น ที่มีภาษีมูลค่าเพิ่มก็ได้นะครับ ผมลองเอา คนที่มีภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ใส่เข้าไปนะมันจะมี API เชื่อมต่อไหมนะครับ แบบลมซะงั้น ผมลองดู ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ ลอง เจออยู่ ลองดูนะครับ กรณีที่ผู้เสียภาษีที่อยู่ในระบบ ฐานภาษีนะครับ มันจะมีการค้นข้อมูลดึง API ให้ไหม ก็ไม่ดึงเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นในตัวการบันทึกตัวนี้นะครับ มันก็ยังเป็นอะไรที่ เสียเวลานะครับ ที่จะต้องมานั่งพิมพ์ข้อมูล ของผู้ประกัน ของผู้ที่จะต้องเสียภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ควรจะพัฒนาได้เลยเนาะนะครับ แต่ก็เราก็ ไม่ว่ากันนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัย ในการเชื่อมต่อระบบ โอเค อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบนะครับ ก็คือพอเราพิมพ์เสร็จนะครับ เราก็สามารถที่จะ เลือกตัวภาษีเงินได้นะครับ ว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ พิมพ์เรื่องของจำนวนเงินที่จ่ายนะครับ ภาษีที่เราหักนะครับ ก็ลองดูว่าถ้าเกิดจ้างทำของนะครับ 3% มันอัตโนมัติให้เนาะ แล้วถ้าเราเปลี่ยนเป็น2ละ ค่าโฆษณา 2% เนาะนะครับ ขนส่ง วิศวกรรม ก็หมายความว่า ทุกอย่างแมนนวลหมดนะครับ ก็มีความเป็นได้ที่คนที่ไม่ได้ อยู่ใน ระบบภาษีเนี่ยอาจจะ ทำการหักค่าใช้จ่ายผิดนะครับ เพราะว่าการเชื่อมโยงของตัวภาษี ในโปรแกรมตัวนี้ก็ไม่ได้เชื่อมโยงกับการเลือกตาม วงเล็บนะครับ ว่าเราเลือกวงเล็บไหนนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงอัตราภาษีนะครับ หรือว่าเลือกรายการตัวไหนแล้วก็เชื่อมโยงกับอัตราภาษีนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นหางที่จ่ายนะครับ หรือว่าเราออกให้หรือว่าออกให้ครั้งเดียวนะครับ ก็เลือกรายการให้ถูกนะครับ โอเคนะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้แนวคิดหรือไอเดียกันบ้างนะครับว่า โปรแกรมยื่นภาษีนะครับ e-filing ตัวใหม่เนี่ยที่ใช้ยื่นภาษีหักหน้าจ่าย กับ ภาษีหักหน้าจ่ายของเงินเดือนนะครับ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของบุคคลธรรมดาแล้วก็นิติบุคคลเนี่ยนะครับ 1 2 3 5 3 เนี่ยเป็นยังไง ก็ประมาณนี้ครับ